สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่า FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เดอะสกลคนบ้าคอมเมนต์คือเก่าครับพี่น้องครับ กรณีเวลาประมาณ 17:40 นาทีนะพี่น้องเด้อ 17:40 กว่านาทีเกือบ 18 นาฬิกานะครับตอนนี้ พบกันวันนี้วันที่ 27 วันพุธที่ 27 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564เลยพี่น้อง สิพามาเบิ่งเงินไฟ LED เฮ้อมา test เบิ่งมันสิติดอยู่พี่น้อง หลังจากที่ทำการติดไปเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งนะครับ สองหลังครับพี่น้องครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดนะพี่น้องเนาะเรามาเบิ่งติดตามเปิดติดตามมาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้มีรีโมทให้พร้อมนะครับ คือยังบ่ออกวะหรือว่ามันยังบ่ค่ำบ่ครับพี่น้อง โอ้ต้องมีคนเข้ามาใกล้ๆมันยังออกบ่พี่น้องโอ้นี่ครับ นี่แผงให้ย่างดีครับพี่น้องครับเนี่ย เบิ่ง โอ้ขอท่าขอท่าครับพี่น้อง แสดงว่าต้องคนเข้ามาใกล้ก่อนยังออกครับพี่น้อง ออกแล้วออกแล้วถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องครับครับ จวดจัดฟาดบึ้ม ตัวนั้นเด้อซะ ออกปะพี่สร้าง test ให้เบิ่งนะพี่สร้าง
อันยังก็ครับ
test ให้เบิ่งนะออกบ่น่ะไฟครับ
เทสบอกครับ
ผ่านหรือบ่ผ่านครับตัวนี้ตัวนั้นคือออกตัวนี้คือบ่ออกโอ้ต้องมีคนผ่านถึงออกเนาะ
อ๋อลูก คือจริงๆมันเป็นข้อเซ็นเซอร์ครับผม
เอ อ
เป็นข้อเซ็นเซอร์
โอเคโอเคโอเคครับผ่านผ่านผ่านครับ
ว้าว
นะอ่านอยู่ในกระดาษก็มีนะอ่านเวลากดนะนะ
อ๋อกระดาษ
ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะ
โอเคโอเคต้องผ่าน
บ่แม่นเมื่อเดาเดลา
เฮ้อ
บ่แม่น
นางเอกมาล่ามาใหม่หมดนี่ <laughs> เชอรี่เชอเรอร์โอ้เชอรี่กับบ้าหมดนี่ไม่ยังน้องเชอรี่มื่อนี้ไม่ยัง
มาแมวล่าจ้ะ
บ่โอ้
มาก่อนหมู่
งามบ่เก่านะพี่น้องบ่เห็นแต่โดนแล้วครับน้องเชอรี่
อ๋อไปเรียน
อยู่ไสประจำการอยู่ไสซุมื้อนี่
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้านไหน
สิเปิดเทอมแล้วบันเทือน
อ๋อ
วันที่ 1เปิดเทอม
อันนี้มากับไผเนี่ย
ถ้าปก
มากับหมู่เก่าจ้ะ
อันนี้คือปกมันอยู่แล้วที่ได้ให้มามันเป็น
บ่ บ่ได้พักอยู่นี่บ่
บ่จ้ะ
อ๋อ
เสียใจมากเลยคือไม่ได้เซ็ตทรงผมเข้าคลิปเข้ากล้องไง
อันนี้น้องอะไรนะน้องชาไข่มุก
ชุดละหกโบชุดละหกโพด
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรนะลืมชื่อเลยน้องฝน
ไอ
<laughs> ลุง
น้องอะไรนะ
ใครน้องฝนมาจากไหน
น้องน้ำหรือน้องอะไรนะ
ขอโทษด้วยค่ะในสาวน้อยมีคนซื้อฝนอยู่ค่ะ
น้องหญิงน้องหญิง
อ๋อน้องหญิงโอ
สวัสดีค่ะน้องหญิง้ค่ะน้องหญิงซาซาไข่มุกค่ะ
เอ้าคนที่มา คู่กับคนที่เลี้ยงช้างคนก่อนชื่อฝนไม่ใช่คนนี้เหรอ
โอ้ยบอแม่
เดี๋ยวจะมีครูมาก่อนสิ
บอแม่เดี๋ยว
ข่อยก็สงสัย
อะไรลุงก็พูดผิดบอกชื่อเธอผิดเฉยๆ
เออ เป็นการเป็นงานครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยเมื่อวานก่อนเราอยู่บ้านที่ไหน
อย่าเด้ออาจจะมีคนมาก่อนนะ
เขาเล่นมุกตลกก็ซื้อดอกอันนี้ก็เล่นมุกใส่กันซื้อพี่น้อง
อย่า
นะ ตามลุงตู่มาสภาพเบื้องความเคลื่อนไหวของทีมงานจะน้อยครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ฮะอันจะ18 นาฬิกาแล้วครับพี่น้อง
โอ้ช่วงนี้กำลังหาเสียงกันเลยนะเนี่ย
โอ้ รู้สึกว่าโอ้รู้สวัสดีพี่เรื่องสร้างเนาะพี่โทนครับสวัสดีครับมาตอนไหนครับมาตอนไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ฮะ
มาฮอดจังโมงนะครับ
มาหอดประมาณ4 โมงกว่าครับผม
มีหยังมาฝากเนาะมื้อนี้ครับ
หัวใจดวงน้อยๆนะครับแล้วก็10 นิ้วอันคุลูคิรีฝากช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official กับ FC ของลุงตู่ด้วยนะครับเด็กสกลคนบ้านขมิ้นนะครับ
เอา
ต้องฉันสิ
ถามหน่อยตอนนี้ลุงตู่ตามค่าบัตรไม่ทันเลยตอนนี้บัตร
อะไรนะ
ตามบัตรไม่ทันเลยนะค่าบัตรสรุปแล้ว
วันนี้ค่าบัตรนะครับผม
สรุปลงตัวหรือยังนี่
แน่คือหลายบาทมันบอ
มันมาแมน
ตามคลิปล่าสุดเลยครับผมตามล่าสุดที่บอสโพสต์เลยนะครับผม
เท่าไหร่ครับ150บ่
ประมาณนั้นครับผมแต่ผมยังไม่รู้ยังไม่ได้ไปโพสต์อีกทีหนึ่งเลยเพราะว่า
อ๋อใช่ไหม
แต่ก่อนคือแชร์ไว้
ไม่จะได้โปรโมทให้ถูกนะ
<coughs> ครับผม
อ๋อเท่าไหร่ 150สรุป150ใช่ไหม
ครับผม น่าจะอุ้ยลุงผมก็ยังบ่ฮู้เพราะว่าผมต้องไปเบิ่งในเฟซอีกทีนึง
วันเดียวเนาะนะฮะเดี๋ยวให้เขาติดตาม
ครับผม ครับผม
อันนี้ใครครับเนี่ย
เปิดว่าหัน
อันนี้
ในเราตัดบ่เป็น
น้องจิน
น้องจีนคือ
น้องจินลำเพลิน Official
มาใหม่อีกแล้วนี่
นะครับมาใหม่ครับผม
ค่ะสวัสดี
มา
ศิลปิน
ค่
ครับผม
มาใหม่ครับผม
ะ
โอ้บุตก
อันฝากช่องน้องยิงอันสาวซ่าไข่มุกลำพัน Official ด้วยค่ะหัวใจเด็กช่องมาเรียนนะคะ
มีบ่ครับมีบ่
สาวช่างไข่มุก
มีอีหลีบ่เรียน
ว่าแม่นวะ
สาวซ่า
ตัดเป็นบ่
อ๋อสาว
ไข่ม
ล่ะตัด
มีอีหุลีหรือมีเรียน
ก มีค่ะมีกำลังอัพคลิปแรกเลยค่ะคลิปแรกแหกมาเลยค่ะ
YouTube โอ้ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามให้เดี๋ยวเข้าไปติดตามให้
ค่ะ
ครับผมครับผม
ฝากติดตามแม่แม่ด้วยค่ะ
บันไดแท้อันมันเป็นซื้อ
อันนี้น้องจินนี่เป็นสาวน้อยเพชรแพงหรือเปล่าครับนี่
ใช่
ครับเต็ม
โอ้
เพิ่งมาอยู่ใหม่ค่ะพี่น้องฝากในเด้อ
โอ
จัก้มือ
เพิ่งมาได้
แล้วนี่
3 มื้อจ้ะ
มาจากไสนี่ครับ
มาจากคำผุนรวมมิตรจ้า
โอ้เป็นคนที่ไสนะครับนี่
เป็นคนโคราชจ้ะอำเภอแก่งสนามนาง้ค่ะ
โอ ครับผมครับผม
โอ้คนโคราชนี้คนโคราชบ้านเองอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าว
โอ
โปรดติด้ตามตอนต่อไปครับพี่น้องอยู่บนนั่นเวทีสาวน้อยเลยพี่น้องเด้อน้องจินเพชรบ้านแพงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อง ตอนนี้ระบบไฟก็ถือว่าโอเคผ่านแล้วพี่น้องสองหลอด เสียงอย่างน้อยตาด ผู้ใดตัดหญ้ารอบค่ำเนาะบัดนี้ พี่สมหมายแน่นอนเสื้อสีส้มๆนี่ โอ้ ค่ำแล้วก็ไม่ยอมเลิกล่าเนาะครับเนาะ เจ้าใช้มืองานบ่ครับนี่ <laughs> วันนี้มีแมวล่านะครับแต่ว่าบัตรนี่ จังไหนก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ครับว่า จักบาทจักบาทนะพี่น้องเด้อว่าสิโปรโมทให้ ระหว่างวันที่29ถึง56นี่มันเป็นบัตรเท่าไหร่หรือว่ามีมือเดียวหรือว่าจังไหนจังไหนนี่ ลุงตู่ก็ตามบ่ทันครับ งานนี่ครับ จังไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อสำหรับการโปรโมทครับ ถ้าผู้ใดมีฮู้จังไดก็รายงานให้เขามาให้ลุงตู่นะครับเด้อ เพราะว่าเรื่องอันทางอัน เทคนิคด้านคอมหรือว่าข้อมูลลุงตู่ก็บ่แน่นพอนะบ่ชัดเจนนะพี่น้องครับผู้ใดฮู้จักก็รายงานเข้ามาให้รับทราบให้ฟังครับผม ขอโทษขออภัยหลายครับ แต่ว่า29นี่มีงานแน่นอนครับ นกน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อ นำทีมงานโดยแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็พ่อชาลีแล้วก็ทีมงานเพิ่นอีกหลายคนครับพี่น้องครับ นะตามมาครับพี่น้อง โอ้มันนี่คืออยู่มืดแท้อาจารย์นักดนตรีมันนี่ 18 นาฬิกาแล้วตอนนี้ครับ อาจารย์นักดนตรีก็กำลัง อุดยุ่งอุดยุ่งครับ สบายสบายอาจารย์เบิร์ต อาจารย์ใจ อาจารย์บูด เห็นยังกินอาจารย์บูด
นะครับหลังไปอย่างนู้นนะบ่ฮู้
โอ้ยรถแข่งแม่พี่น้อง คักขนาดครับ สตาร์ทเทือนเสียงดังครับพี่ครับ
อย่างเนี้ย
อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย แสดงว่าแมวล่าเนี่ยเพิ่นแสดงอยู่ โรงอาหารครับเพิ่นบ่ได้ขึ้นเวทีไง แมวล่านะครับ ทางนี้ก็ กำลัง ซุ่มนุ่ม ใส่ลายนะมึงดูลายนะมึงดู โอ้คือเป็นสีจังซี่ป่ะ
เอา
เบิ่งบ่ออกลายหยังนี่
กลับมาหน้าเตี๋ย
แมงมุมคือหยัง จบแล้วบ่คือยังบ่ทันจบนี่
บุหรี่
บ่
ไอ้เส้นทางยังอีกยาวไกล
เวลาบ่พอครับพี่น้องครับเมื่อใดมีเวลาอาจารย์ยิ่งสิเอาต่อครับพี่น้อง นี่โน่บ่จะคลายบ่นี่โน่ <laughs> นะตามมาครับพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทีมงานของครู่เอครับคุณครู่ สีมาซ้อมงานต่อครับนี่ครับ แต่ว่าทีมงานของแม่นกน้อยยังไม่เห็นเขามาเลยครับพี่น้องวันนี้ก็วันที่27แล้ว สงสัยสิเขามามื้ออื่นบ่ครับ28ครับพี่น้องครับ ส่วนทีมงานโค้งหลังคาก็ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้องครับยังบ่ไปไสมาไสอยู่ครับรู้สึกว่าสิหยุดเป็นมื้อที่5แล้วครับนะครับ จะเกิดอิหยังขึ้นก็ยังบ่รู้เหล็กยังพันมาหรือว่าจังไดก็บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรู้จักข่าวๆหรือว่าจังไดก็อัปเดตอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง ค่ำแล้วมืดแล้วครับ ถ้าเป็นแมวล่าเนี่ยปลาอำนาจสิบ่ได้ออกมาครับ ปลาอำนาจสิมาเฉพาะจอใหญ่ LED อย่างเดียวครับ โอ้ รถกระบะผู้ใดเนาะมาฮอดหมองเลยนะครับพี่น้องนี่ โอ้รู้สึกว่าแปลกคักขนาดครับนี่ครับ ฝีมือพี่สมัยโดยเฉพาะเลยครับนี่ ตัดหญ้าแล้วครับตัดหญ้าแล้วแปลกแล้วครับนี่ โอ้พ่อบ้านดีเด่นครับพี่น้องครับ ลุงตู่ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นกว่าเก่าครับเพราะว่ามีพ่อบ้านสมหมายอยู่ประจำแล้วครับแต่ก่อนก็สิเป็นลุงตู่ตัด แต่ว่านี่ก็พี่สมหมายเข้ามาแล้วก็สุดยอดครับพี่สมหมายเลยครับ
มาแล้วมาแล้วลุง
สะอาดสะอ้านแปลนแปลนครับ
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันอะเผาหัวสิ
เปี้ยงเนื้อเปี้ยงเนื้อ
เด้
ครับ
เขาเอาเนื้อไปปิ้งหรอบ่
ครับกำลังดังไฟอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื้อที่คอยเอามาน่ะบ่
แม่นบ่
แมนแมนแมนครับแมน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 
คือจังอยู่ถังนี่
คำว่าทาอาจารย์ร้อยท้ายคลิปไปได้นะเนี่ย
แม่นบ่พี่อาการใช่พี่เราไปไทยการใช่ไปไทย
จวดเอาไปไหม
ผมซ้อมเพลงอยู่
ฉากหลังนี่แม่นบ่คือเฮ็ดงามเฮ็ดจังได๋ อ้ายหน้ายาก
ใส่กราฟิกเข้าไปครับ
พี่น้องเบิ่งจังได๋เขาคือห้องแต่ว่าอ้ายหน้ายากอ้ายหน้ายากเฮ็ดเบิ่งหน้าดีๆดู <laughs> เบิ่งหน้าเขาว่าอ้ายหน้ายากอ้ายหน้ายากห้วยมันหน้ายากตรงไหนวะยิ้มให้เบิ่งแหน่ น่า <laughs> ได้จะคลิปแล้วมื้อนี้น้องตอง
ว่าจะได้สองสามคลิปเองครับเพราะท่านได้มีเวลา
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ตุ้งตู้หาก็ได้2คลิปนี่ครับ
มาตื่นมากับเมื่อไหร่
อยู่ผู้เดียวบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้คือเก่า ลากสายฟืนสายไฟต่อหันต่อนี้เอ้าอันคนเลี้ยงสร้างบ่ได้เฮ็ดซอยบ่ซั่นน่ะ
เพิ่งกลับมาจากบ้านครับ
อ๋อพอจะได้มาบ่
มาอยู่ครับ
บ่เออ
เป็นหัวตะมาหอดมั้งครับ
บ่
เป็นอาทิพักผ่อนอยู่มั้งครับ
อันนี้ใส่ผู้ใดใส่เนี่ย เห็นไหมพระเอกจังกันนะ เฮ็ดจื้นบ่
บัวครับ ที่นั่น
ไผ
ยายแหลมครับ
อ๋อ อาจารย์ร้อยพี่อยู่ ได้คลิปหลายกว่าหมู่เนี่ยอาจารย์ร้อยมื้อนี้จะคลิปแล้วอาจารย์
ถ่ายเหรียญจะนำหมู่นี่ล่ะครับลุงตู่
เก็บตกหมายพ่อท้าอยู่ด้วยครับท้าไปท้ายมากเลยคลิปละเมินละเมินกับพ่อท้าอยู่ด้วย
ครับผม โอ้ย
<laughs> มาตามมาพี่น้องครับ
ไปเบิ่งเขาเจ้าย่างเนื้อบ่ทั้งนั้น
ครับเขาย่างแล้วครับ ตามมาพี่น้องตามมาครับ อ้อมแล้วรอบแล้วครับพี่น้อง รอบพุ่นกับรอบพี่ความเคลื่อนไหวขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาพี่น้องเด้อครับทีมงานเพื่อนกำลังเฮ็ดอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้เสียเครื่องตาตามันยอมพักมันยอมผ่อนเลย เสียให้แล้วมื้อนี้บ่อยู่เนี่ย <laughs> อลังการงานสร้างโดยพี่สมัย โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วครับอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะพี่น้องเนาะเฮ้อ แม่หยังอันนี้ โต๊ะจีนบ่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ครับผมก๋วยเตี๋ยว
มาจากไสนะครับ
จากโกสุมครับ
โกสุมบ่
บ้านอยู่โกสุม
โอ
บอดเพิ่นเห้มามาเลี้ยงลูกน้อง
แสดงว่างานแรกบ่นะครับ หรือว่าอันเคยมาบ่
เคยมาอยู่ครับ
อันที่ว่าอันก๋วยเตี๋ยวหมู
แม่นครับ เดี๋ยวก้อนไล่สดกับมาตั้งอยู่นี่ละ
ที่ว่าอยู่บ้านน้องบอดนั่นบ่
แม่นครับ
โอ้โห ได้การครับ
บอดเพิ่นโทรหา3 โมงเอาก๋วยเตี๋ยวมา
กำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับนี่
ก็เรื่อยๆครับ
สอดแจ้ง
เบิดหมอพุ่นละ
<laughs> เอา
เบิดหมอใหญ่ๆพุ่นละ
ครับผมครับผมผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวฟรีมาได้พี่น้องมาเลยหัวหน้าเพิ่นเลี้ยงครับพี่น้อง เอาโอเคครับพี่น้องไปแล้วพี่น้องครับผมมีอย่างท้ายแล้วครับอ้อมแล้วรอบแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้อง